มีอะไรบ้างอ่ะ
หนึ่งร้องสองลำสามเลวสี่สาระห้าตลก
หกล่ะ
หกลืม
เฮ้ย ลิเกเราเหมือนก๋วยเตี๋ยวมึงแหละ
ไม่ยาก
สูตรไม่ซ้ำเพราะจำไม่ได้
อ้าว ท่านผู้ชมชมเราจะได้ไม่เบื่อไงยาว
ถูกต้องเลย
และยิ่งปีใหม่แล้วเดี๋ยวเราจะมีการปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างจริงไหมครับหัวหน้า
จริงพระเจ้าค่ะ
ปรับเปลี่ยนให้หมดปีใหม่เนี่ยอะไรไม่ดีเอาออก
อะไรไม่ดีก็เอาออกไป
แต่ขอแต่สิ่งดีๆเลยเอาแต่แบบสิ่งดีๆมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
เอ่อขอให้สิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตไป
เฮ้ย ไปไหนกัน
เอ๊ะกูลุกแบบไม่รู้ตัวเลยนะ
เอ้ยมึงอยู่นั่นแหละมึงคือสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
แผ่นดินอุนุราชนี้
หมู่รอนหมู่รานเดินทางมาที่
ที่ยิ่งใหญ่และเกรียงไกรได้เนื่องด้วยก็มีเจ้านี่แหละขุนพลธารา ที่เก่งกาจทั้งการรบ
กระบาทพระจอมทองพ้นแผ่นดินมีคำสั่งพ่อเมืองด่านให้นำความขึ้นกราบทูลบัดนี้กองทัพแห่งดินแดนเทพฤทธิ์ที่เมืองหน้าด่านแตกต้องการเพียงหญิงหนึ่งนางเดียวคือมเหสีมณีรินพระพุทธเจ้าค่ะ
เทพฤทธิ์ เคยส่งสารมาขอน้อง แต่พี่นะตอบสารไปว่า ถ้าหากว่าจะได้มเหสีของพี่ให้นำหม้อใหม่แขวนคอมา ก็เพราะมันหยามเกียรติเราก่อนเจ้ายาว
พะยะค่ะ
เราก็จึงหยามเกียรติมันกลับการครั้งนี้เจ้าคิดเห็นเป็นประการใดทารา
เทพฤทธิ์ยกกองทัพมา ใช้วิธีทุเลศกันดาร อันเรานั้น จะเสียศักดิ์ศรีหากตบปากรับคำ ยอมดังที่เขาขอมาพระองค์ท่านควรแต่งทัพไปรับศึกหากเจรจาได้ก็ควรเจรจาแต่ถ้าเกิดไม่ฟังความคงใช้กำลังทหารเข้าปะทะกันพระเจ้าค่ะ
ถ้าเป็นเช่นนั้นทหารทุกคนฟังคำเรา
พะยะค่ะ
ยกกองทัพต้านศึกเทพฤทธิ์
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะเคลื่อนพระ
น้องอยู่ที่นี่ไม่ต้องตามพี่ไปนะ เทพฤทธิ์มันคิดอะไร ขยับทัพใหญ่ก้าวยาง ประการในหนอ พอน้องนาง ต้องไปสะสางตัดสิน
ข้าศึกประชิด ชิดถึง ผู้เป็นฟ้าเหยียดเหยียดยาม
หมายความว่า
มนุษย์อุบาท บังอาจพุงบางจะไป ด้วยความบ้าบิน คุยดีกันได้ ทำไม ปองดองน้ำเลือดของน้อง แผ่นดิน
ขอคืนความรัก จากเธอ ตอนแรกที่เจอ ฉันก็รักเธอ หมดใจ
เกาะสมุย ของน้องมันแปลก ต้องลุย แดกเป็นปุ๋ย
โอ้ย ลม อายุ ที่พี่ อยากดุหรือ อยาก